มาดูกันครับว่า AI เครื่องมือสุดล้ำตัวนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมภาครัฐของไทยได้ยังไงบ้าง มันมีทั้งโอกาสมหาศาล และก็มีความเสี่ยงที่น่ากังวล ตกลงแล้วมันจะดีหรือไม่ดีกันแน่ ก็อย่างพวก ChatGPT หรือ Gemini ที่เราคุ้นเคยกันดี จุดแข็งหลักคือการย่อยข้อมูลจำนวนมหาศาลนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคำว่าดาบสองคมนี่แหละครับ คือคำอธิบายที่ดีที่สุด งั้นเรามาดูด้านดีของมันกันก่อน ถ้ามองในแง่ดี AI ก็เหมือนมีผู้ช่วยเก่งๆ คนหนึ่งเลย ที่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นด้วยครับ พวกงานซ้ำๆซับซ้อนนี่ AI ถนัดนักละครับทำให้คนมีเวลาไปโฟกัสงานอื่นที่สำคัญกว่า ซึ่งในภาครัฐบ้านเรามีโอกาสให้ AI เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้อีกเยอะเลยครับ พองานพวกนี้เร็วขึ้น บริการภาครัฐก็จะดีขึ้น แล้วก็ตอบสนองประชาชนได้ไวขึ้นด้วยค่ะ เป้าหมายสูงสุดก็คือการสร้างรัฐบาลดิจิทัลให้เกิดขึ้นจริง ด้วยพลังของ AI นี่แหละครับ เอาล่ะ ทีนี้มาดูคมอีกด้านของดาบกันบ้าง ว่ามันอันตรายแค่ไหน ต้องเข้าใจก่อนว่า AI มันไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ นะคะ มันแค่เอาข้อมูลเก่ามาเรียบเรียงใหม่ และปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ข้อมูลภาครัฐส่วนใหญ่มันเป็นความลับ หรือข้อมูลส่วนตัว พอเอาข้อมูลสำคัญพวกนี้ไปใช้กับ AI สาธารณะ ความเสี่ยงข้อมูลรั่วไหลนี่สูงมากครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ การใช้ AI ยังมีต้นทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สูงลิ่วอีกด้วย เพราะ Data Center ของ AI เนี่ย ทั้งกินน้ำกินไฟมหาศาล กระทบทั้งงบประมาณและทรัพยากรเลยครับ ถ้าไม่มีคนคอยกำกับ ก็เหมือนเดินทางโดยไม่ดูแผนที่นั่นแหละครับ ต้องมีคนคอยเช็คเสมอ แล้วจะใช้ AI ยังไงให้ปลอดภัยล่ะ จริง ๆ มันมีทางออกที่ชัดเจนอยู่นะครับ กลยุทธ์หลักเลยก็คือ ต้องพัฒนา AI ใช้เองภายในองค์กรครับ คือสร้างโมเดลภาษาของตัวเอง ที่สอนด้วยข้อมูลและกฎหมายของภาครัฐโดยเฉพาะเลยครับ แล้วก็ต้องมีแผนที่ดีครับ เริ่มจากวางนโยบาย อบรมคน แล้วก็สร้างระบบตรวจสอบ จำไว้เลยครับ ไม่ว่า AI จะว่ายังไง คนที่ตัดสินใจและรับผิดชอบสุดท้ายก็คือมนุษย์ สุดท้ายแล้ว การมาของ AI มันคือทางเลือกที่เราหนีไม่พ้นจริง ๆ ครับ เขาว่ากันว่า คนที่ไม่ใช้ AI จะไม่ได้ถูกแทนที่ด้วย AI แต่จะถูกแทนที่ด้วยคนที่ใช้ AI เป็น คำถามสุดท้ายก็คือ เราจะทำยังไงถึงจะกุมดาบเล่มนี้ไว้ในมืออย่างมั่นคงและชาญฉลาด